ตรงเยาวันนี้เมืองทองของเราได้แถลงข่าวเปิดตัวผู้ซื้อคนใหม่ของทีมกีเลนพยองนั่นคือเอริกเกมาร์เอลดาซินวาคาลิสโตอดีตผู้ซือทีมชาติเวียดนามเข้ามาทําทีมเมืองทองของเราในฤดูกาลในซีซั่นนี้นะครับในสัญญาการคุมทีม2ปีพร้อมออปชั่นต่างๆอีกมากมายถ้าว่าคาลิสโตนั้นทําทีมประสบความสาเร็จนะครับในการแถลงข่าวครั้งนี้คาลิสโตก็ได้รับความสนใจจากพี่ๆสื่อมวลชนในเมืองไทยแบบมืดฟ้ามัวดินเลยทีเดียวตรงนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนจากทุกแขนงด้วยนะครับ และในการคุมทีมของคาริสโตในครั้งนี้ของสโมสรของเรานะครับผมรู้สึกเองว่าเป็นโจทย์ที่ใช่และแก้ไขได้แบบถูกใจแบบสุดๆเลยแล้วครับเพราะจากการฟังคําพูดของคาริสโตในวันถแถลงข่าวนั้นเขามาพร้อมความมั่นใจและบุค,คลิกที่เด็ดเดี่ยวครับที่สําคัญดูค่อนข้างเป็นคนที่มีระเบียบว,วินัยค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวนะครับเขาบอกว่าเขามาที่นี่เพื่อพาทีมเมืองทองของเราเป็นแชมป์ในทุกรายการที่เข้าแข่งขันและต้องการทําให้ทีมเมืองทองของเราเป็นอันดับหนึ่งของในอาเซียนและเอเชียนในอนาคต และตัวเขาสัญญาว่าจะทุ่มเทเวลาการทำงานตลอด24ชั่วโมงของเขานั้นให้กับทีมเมืองทองแหม่พูจาแค่นี้ก็เรียกว่าได้ใจกองเชียร์ของเราไปเต็มๆครับ และหลังจากนั้นนะครับคาริสโตยังได้บอกอีกว่านะักเตะทุกคนที่เล่นภายใต้การคุมทีมของเขานั้นจะต้องทุ่มเทกันให้เกิน200%ทุกคนเรียกว่างานนี้นะักเตะของเราเจอโค้ชค่อนข้างเทียบเข้าเลยเลยทีเดียวครับแหมก็ต้องแบบนี้แหละครับทีมดับหนึ่งของเมืองไทยก็ต้องทุ่มเทและเต็มที่ให้ใหกับทุกเกมอย่างที่เห็นนี่แหละครับหลังจากนั้นนะครับผู้สื่อข่าวก็ได้ถามคาริสโตว่วามั่นใจไหมกับการทําให้ทีมเมืองทองเป็นแชมป์นั้นคาริสโตก็บอกว่าเป็นงานที่หนักใจพอสมควรนะครับ แต่ด้วยองค์ประกอบโดยรวมของทีมเมืองทองนั้นไม่ว่าจะเป็นการบริหารจัดการสภาพความสามารถของนักเตะเมืองทองท,ที่ทีมชาติทั้งทีมนะฮะคายโซ่ก็บอกว่าก็ไม่ใช่เรื่องยากที่เขาจะท,ทําทีให้ประสบความสําเร็จได้แมคุณผู้ชมครับต่อไปนี้กองเชียร์อุนต่างเมืองทองและกลิเลมจากของเราก็เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมพร้อมกับความตื่นเต้นบทใหม่ของกุสิคาริสโตคนนี้ได้ อยางแน่นอนครับโดยบุคลิกในวันแถลงข่าววันนี้บอกได้เลยว่าที่บนทอของเรามาได้ถูกทางแล้วละครับคุณผู้ชม